สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่มื้อนี้นะคะ หนูอยู่ที่หลังฮ้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮอดแล้วค่ะฮอดแล้ว เราจะไปหาใคร เฮ้ยเหนื่อยมาก ตอนนี้ สวัสดีค่ะ ใกล้บ้านค่ะ วันนี้วงสองว่างค่ะเลยได้มา สวัสดีค่ะ ใกล้บ้านหนูเด้พี่โยก
แก้มพนนแก้ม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 พนนแก้ม
สบายดีบ่
สบายดีครับ
ดูแลเจ้าของดีๆรักษาสุขภาพคนเก่ง
ขอบคุณค่ะ เช่นกันครับ
ปังปังมันหมาน
ขอบคุณค่ะ อันนี้หนูหัวจะไปงานมานานเลยมาสิ
สวยแต่งเองมานี่
แต่งเองค่ะ ครับ อันนี้ของอายมา แม่บีสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ หนูแม่บี
เอากับพักแหม
สวัสดีค่ะ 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 อายแม่เอาของมาให้ สวัสดีค่ะ
มาขึ้นด้วยขึ้นเวทีด้วยไหมวันนี้อ่ะ
ว่าได้ขึ้นค่ะ
เอาก็แต่งหน้าสวย
หนูมาแต่งานรับเชิญค่ะ
สื่อมวลชนของจังหวัดชัยภูมิค่ะอันนี้เด้อพ่อโจก็อยู่กับฝาก
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
มาขึ้นเวทีน้ำกัน
พ่อโจไปพ่อ
สวยแล้ว
ได้ส่งให้เล่านี่เพิ่นว่ามาฝากขอกินหาขอกินหาเด้อวันนี้
อายเด้
แต่งตัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่ไม่ได้ว่างทีนี่
ว่างไปขึ้นวันนักข่าวของจังหวัดชัยภูมินะคะไม่ได้ทักมาบอกว่าสิ
มื้อนี้ขึ้นบ่เนี่ยโอ้โอ้มาแต่งานพุ่น
บอกว่านี่แล้วอีมาโอดิชั่นนะเนี่ย
เอ้ย
อ๋อดิฉัน เดี๋ยวขออนุญาตไปเบื้องหลังห่านก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเรามาใหม่ ไปหา แล้วกัน สวัสดีครับ
คือได้มา
ใกล้บ้านหนู ได้เอ๋สวัสดีค่ะ คนสวย สวัสดีค่ะ หนูมาหาหนูมากับพ่อแม่ค่ะ แม่อยู่ข้างนอกค่ะ ค่ะ หาพี่เหมียวกัน พี่เหมียวอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ พี่อังเปา ใกล้บ้านหนูค่ะ หนูมากับพ่อแม่ สวัสดีค่ะ
อันนี้แต่งหน้าไปไส มาเที่ยวหรือว่าสิขึ้นห้าง
มาแต่งงานค่ะ บ่ได้มาขึ้นค่ะ มาแต่งงาน อยู่ในเมืองค่ะ จ้ะ
สบายดีไหมนี่
สบายดีค่ะ
โอ้ย คิดฮอดอยู่เด้อ
เมื่อยบ่พี่เปา เมื่อยบ่ค่ะ
เมื่อยแล้วพี่มาแพงกันหนาพี่หลอกพี่จะมาแต่งใหม่
อันนี้ท่านได้เล่นอีกบ่ค่ะ อันนี้เล่นยังคะเนี่ย หรือว่าช่วงตลก
ตลกแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ หนูไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหาแม่จ้ะ อยู่พุ่น อยากไปหาพี่เหมียว แต่พี่เหมียวอยู่ไหนเอ่ย พี่เหมียวอยู่ไหน หนูจำที่พี่เหมียวไม่ได้ อันนี้หาอ้ายก่อน หาอ้าย ฮะ ไม่อยากกินน้ำ ไปซื้อน้ำก่อน ย่าสุภาพอยู่ไหมคะ ย่าอยู่บ่เนาะ
เราคือโจร
เดี๋ยวย่าขาแล้วมาตายหรอก เราเป็นพี่อิทธิฤทธิ์
อันนี้ผมเป็นคน
สวัสดีค่ะ เอาโค้กแก้วหนึ่งค่ะแม่
กาแฟยัง 20 บาท กาแฟอะไร 20 อะไรล่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะ
หลวงตาคือหาพี่เดียวแท้ โอ้ย
ไอ้เงาะ
ขอแต่ก่อน
มาใกล้ๆ อย่า อย่า
ไอ้ติ๊กค่ะ ไอ้ติ๊ก
ไม่ยังเลย
มือบัง
มา ยังไง
โอ้ย กินกระเดียนน้อย
นะ
กินกระเดียน
เอามือออก เอามือออก
เอามือออก
โค้กแก้วหนึ่งค่ะ
แม่
มีเป๊ปซี่ป่ะคะแม่
หันหลังไป
หันหลัง เออ อย่าเห็นหลวงตา
จ้ะ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ ใส่สองสั้นเลย
เอาขึ้นสายหลุด นางเรียกเจ้าขึ้นสายหลุดแท้
เหลือแต่น้ำนี่อย่างเดียว เหลือแต่ม่วงอย่างเดียว
ผู้ใดล่ะวะ มันมีแนวรอมันก็ด้วยตัว
มันต้องมีแนวรอ
เออ มีนะ
คนหลายค่ะ ค่ะมื้อนี้
บ่มืดตา
หลายหลาย จำหนูได้ไหม
หันหลัง หันหลัง
วันนี้วงสองไม่มีงานค่ะแม่
จ้ะ การบินบน
ไม่
ได้ไหม
แม่น มือนั่นหอ
มาเล่นเฉยๆ ค่ะ
ไปพาดที่พาคนเอาของเราเยอะ โอ้ย บ่พาข้าวมืดเลย ยืนกิน ยืนกินมวยมวยไม่กี่ฝา
อ๋อ ตอนแรกหนูว่าหนูไปงานมาแม่ก็เลยได้แต่งหน้ามาเต็มค่ะ
ถ้าแต่งหน้านี่จำไม่ได้แล้ว ไป
สวัสดีค่ะ นางไหนคืออยู่คือฉี่ใช่เพื่อน ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อันนี้โชว์เหรอ พี่เอาแต่งตัวอยู่ อันนี้ก็เป็น สวัสดีค่ะ บรรยากาศหลังห้านเนาะค่ะ หลังห้านได้อันนี้กินค่ะ ที่จะบอกว่าหนูนั่งอยู่งานหนูไม่ได้หนูได้กินน้ำอยู่ ประมาณ4อึกซ้ำนี่แหละค่ะ ค่ะ <coughs> เดี๋ยวหนูขออนุญาต จบคลิปไว้ซ้ำนี้นะคะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เดี๋ยวหนูกันแล้ว
แก้ม ถามในกลุ่มแดนได้อยู่ในกลุ่มแดนเซอร์ไหม
อยู่ค่ะ
ของวงสอง
ค่ะ
ถาม เดี๋ยวลองถ่ายคลิปเสร็จก็ได้